ครับสวัสดีครับผมฮันโซครับใน episode สอนสร้างนี้จะเป็น episode special ที่ผมจะพามาแนะนำแล้วก็รู้จักโปรแกรม Paint นะครับสำหรับใครที่อยากจะสร้างรูปเลขาคณิตต่างๆที่อยากจะสร้างไม่ว่าจะเป็นรูปดาวรูปสี่เหลี่ยม หรือว่ารูปวงกลม จะเอาไปสร้างอะไรก็ได้นะครับผมไป เหลือบเห็นคอมเมนต์หนึ่งที่เขาอยากจะได้สนามฟุตบอล นะผมก็เลยแนะนำเขาไปว่า ให้ทำเป็น ผ่านโปรแกรม Paint จะง่ายกว่าที่ผมสอนสร้างแต่บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าแล้วจะสร้างจากโปรแกรม Paint ได้ยังไงวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาสอนสร้างแล้วกันเนาะอันดับแรกนะครับต้องเปิดโปรแกรม Paint ก่อนครับโปรแกรม Paint หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ไม่มีอะไรตกแต่งเพิ่มเปิดมาจะเป็นอย่างนี้เลย สิ่งที่ต้องทำนะครับ ในการ เริ่ม วางออกแบบพิกเซลออกแบบรูปเลขาคณิตเนี่ย ให้คลิกตรงที่หัวข้อวิวด้านบนที่อยู่หัวข้อซ้ายบน ของโปรแกรม Paint คลิกไปหนึ่งที จะมีอยู่3 option ก็คือ Ruler Grid Line แล้วก็ Status Bar นะครับก็คลิกทั้ง3อันเลย ก็จะเป็นรูปตารางแบบนี้ พอมันเป็นรูปตารางอย่างนี้มันจะยังไม่สมบูรณ์ครับผมต้องกด Ctrl ค้างไว้กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ดันลูกกลิ้งเมาส์ไปด้านหน้าครับ ดันให้สุดเลยครับดันจนมันไม่มีให้ดันแล้วจะเห็นว่ามันเป็น 800% สำหรับใครที่ไม่มีลูกกลิ้งเมาส์ก็ใช้ ปุ่มด้านล่าง ตรงขวาล่างสุดที่ผมปรับอยู่ตอนนี้เห็นไหมครับ ก็ปรับให้เป็น 800% ขั้นตอนต่อไปนะครับสมมุติว่าผมอยากจะสร้างวงกลม ผมก็เลือกที่เลขาคณิตที่เป็นโอวัลหรือว่าวงกลม ตรงนี้ มันจะใหญ่ ถ้าใครจะทำวงกลมใหญ่แบบนี้แล้วก็ จากที่เห็นเนี่ยมันจะมีบล็อกเยอะมากมาย มันจะเยอะเกินไป ก็เปลี่ยนเป็นใช้ ไซส์นะครับ เปลี่ยนเป็นอันเล็กสุด1พิกเซล แล้วก็ลากผมอยากได้ลูกบอล9คูณ9ผมก็ ลากมา จะเห็นได้ว่าแถบด้านล่างของโปรแกรม Paint จะเป็น ตัวเลขขยับอยู่ที่8คูณ8 7คูณ8เห็นไหมฮะก็ลากให้เป็น9คูณ9ครับผม ก็จะได้ วงกลม แบบนี้ ทีนี้เวลาจะสร้างในเกม ก็แค่ดูบล็อกตามครับผม ด้านบนสุดก็วาง3บล็อก ด้านซ้าย ก็วาง3บล็อก วางตามรูปภาพวางตามรูปภาพ วางตามรูปภาพที่มันดูที่มันโชว์ในโปรแกรม Paint ได้เลย เห็นไหมเหมือนไหม เหมือนใช่ไหม นั่นแหละฮะนี่อันนี้คือแบบย่อๆคร่าวๆเผื่อใครอยากจะ ได้วงกลมในฉบับที่ มันไม่เคยมีใครสร้างวงกลมความขนาดนี้มาก่อนหรือว่าถ้าไปดูตามแบบ เทมเพลตทั่วไปใน Google ก็มีนะครับแต่บางคนที่อยากได้ที่เป็นรูปดาว ก็มี นะเนี่ยมันเป็นรูปตามเนี่ยอยากได้รูปอะไรก็เลือกเอาเองครับแล้วก็ลากขนาดของมัน นะตอนนี้ก็34คูณ27พิกเซลนะครับก็หมายความว่า34คูณ27ในเกม Minecraft นั่นแหละฮะ ตรงเป๊ะๆเลย ทีนี้ผม แนะนำน้องอีกคนหนึ่งใช่ไหมว่าทำสนามฟุตบอล ผมก็จะทำสนามฟุตบอลให้ดูสนามฟุตบอลก็แล้วแต่ความกว้างของพื้นที่ที่คุณคิดว่าจะสร้างเลย ยกตัวอย่างผม อยากได้29คูณ19สนามฟุตบอล พอได้เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ผมก็ใช้เลขาคณิตสี่เหลี่ยมใช่ไหมเมื่อกี้ลากมาให้เป็น19คูณ29ทีนี้วงกลมด้านในผมไม่เคยเล่นบอลไงผมไม่รู้ว่าสนามบอล มันมีขีดอะไรบ้าง แล้วก็หาจุดกึ่งกลางเมื่อกี้ใช่ไหม ขั้นกลางไว้ ถ้ามันไม่ตรงก็ กด Ctrl บวก Z เพื่อ undo กึ่งกลางยังนอ เนี่ยอ่ะ แล้วก็อันนี้คือเส้น ตรงกลาง แล้ว ตรงกลางนี้มีวงกลมไหมเนาะ ก็วางวงกลม เนี่ยวางวงกลม ข้างใน4ใช่ไหม สมมุตินะ ก็เนี่ยจะได้ส่วนตรงกลางแล้ว ทีนี้มาด้านข้าง ด้านข้างก็ ลากจากด้านนอกนะครับลากจากด้านนอก แล้วก็ กะเอาว่า ของโกเส้นของโกมันประมาณขนาดไหน เหมือนสนามบอลผมจะเบี้ยวนะ มันเบี้ยวไปพิกเซลหนึ่งอะครับเดี๋ยวผม reset ใหม่แล้วกันเนาะ ถอยมา1บล็อก ก็29ขีดเส้นใหม่ อ่ะ เอา กำ มันต้องเป็นบล็อก เลขคี่ไม่ใช่เลขคู่สินะ ก็เมื่อกี้เลขคี่แล้วนี่ โอเค มาเดี๋ยววาดฟุตบอลก่อน วาดสนามก่อน อ่ะ เอามันไม่ตรงอีก โอ้ เนาะ อ่ะ เมื่อได้สนามฟุตบอลอันนี้ยกตัวอย่างคร่าวๆเนาะ เสร็จแล้วไอ้วงกลมด้านนอก ก็ใช้ eraser หรือว่ายางลบ ลบมันทิ้งไป เนี่ย ก็จะได้สนามบอลแล้ว ทีนี้เราก็สร้างตามพิกเซลเลยครับ พิกเซลตรงไหนอยากได้แบบไหน ก็ดูเลยครับ นับเอาพิกเซล เหมือนกันกับใน Minecraft เลย เอาลอกแล้วเอาไปใช้ใน Minecraft ได้เลย ส่วนใครอยากจะวาดรูปร่างอะไร ก็วาดไปเลยฮะ แล้วก็เอาไป ลงใน Minecraft อีกทีหนึ่ง อีกอันนึง Minecraft Pixel เผื่อ ผมบอกไว้เลยเผื่อมีคนจะถามMinecraft Pixel Art Template นะครับ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ของเว็บไว้ใต้คำอธิบายวิดีโอแล้วกันเนาะ เมื่อเข้ามาในเว็บนี้ก็จะมีแบบพวกต้นแบบที่เป็นพิกเซลต่างๆ สำหรับใครที่อยากจะสร้างพิกเซล ก็สร้าง พิกเซลตามเว็บบอกได้เลย คุณจะเห็นว่ามันคล้ายๆกับที่ผมใช้เลยก็คือมันจะร่างเป็นพิกเซล อันไหนก็คืออันนั้นเนี่ย เขาไอ้แถบเนี้ยก็จะเป็น1บล็อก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  สีก็เอาตามที่เขาแนะนำเลย หรือว่าจะเอาไปปรับสีเองก็ได้ แล้วแต่ที่ท่านจะชอบแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ ขั้นตอนการเรียนก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ